นะคะ อ่าอ่าโอ้ย
Die drei Größten eingestellt.
หลายๆคนนะคะ ออกทั่วโลกนะเนี่ย อ่า วิดีโอช่องของป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ <laughs> ก็ยินดี เนาะได้บริการนะ
So, ich habe eben nochmal geguckt, wir haben insgesamt drei Anstiege, die jetzt auf den nächsten äh, zwanzig Kilometer kommen, mit in Summe zweihundertdreißig Höhenmeter.
คะ <laughs> ได้บริการ อ่าสบายอันนั้นกางเกงก็มี
Drei Anstiege haben wir jetzt auf den nächsten zwanzig Kilometer, den ersten
เสื้อก็มี ค่ะ สงสัย จะ เสื้อมัน จะเป็นไซส์ใหญ่ของผู้ชาย
Kilometer, den letzten
นะคะ อันนี้ของผู้หญิง
In Summe sind es dann
ของผู้ชายอยู่นี่
zweihundertdreißig Höhenmeter.
นี่ค่ะ สบายผ้ามัดผม อันนั้นมัด
Mir an fünf Kilometer.
มัดเอว
Und das ist der Haupt.
นี่มันจะเป็นแบบ
Nee, der,
นี้ของผู้ชายนะคะ
der, der,
แต่
Ah, okay. zweihundertfünf ist so
ตัวใหญ่ก็มีสองร้อยห้าสิบ
das sind vierunddreißig Höhenmeter.
Ja, ja,
นะคะนี่
Und dann nach acht kommt
ตรงนี้ สบายอันนั้นร้อยห้า สิบ
Ja, so acht, neun oder so.
อ่าผ้า
Da kommt dann hundertdreißig Höhenmeter und dann kommt
อะไรนะนี่ผ้า ผ้านี้ก็ร้อยห้าสิบนะคะ
nochmal
ผ้าคลุมไหล่
fünfzehn Kilometer.
สีน้ำตาล
Also zum Schluss nach fünfzehn.
จ้ะ ผ้าตุ้มผ้าห่มสีน้ำตาล
Kilometer haben wir dann
อันนี้ สีน้ำตาล
bisher, dann ist man quasi oben
อันนี้สีฟ้า
und dann hast du zehn Kilometer Abfahrt bis zum, bis zum
ร้อยห้าสิบบาท
Anstiege haben das so an sich, dass man, wenn man
อันนั้นเสื้อคลุม
Dann ist man quasi oben, ja.
เสื้อ
Weißt du, das Schöne daran ist,
เสื้อผู้หญิงค่ะ มีผู้ชายหนึ่งตัวบ่แขนสั้น
du fährst ja nur runter, ne?
แต่รู้สึกว่ามันจะ
Also bisher muss ich sagen, waren die Anstiege human und ist auch die Abfahrt hum- äh, human.
อันนี้ของผู้ชายทั้งหมดนะคะ
Du hast ja dadurch
Und da
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Bremsen finde ich neulich diese
ของผู้ชายอยู่ตรงนี้ค่ะนี่
mega lange Abfahrt, diese Parkplätze da runter.
ของผู้ชายอยู่ตรง
Die war mal angenehm zu fahren.
นี้ทั้งหมด แต่กลัวมันจะเล็ก เพราะว่ามัน ต้องเอ็กซ์
Es gab ja auch schon Abfahrten, wo wir echt noch, auf, also ich nur auf der Bremse stand,
เอ็กซ์ แอล
อันนี้แบบนี้ตัวเท่า ไหร่
weil die entweder die Kurven zu scharf waren oder
อ่าสองร้อยห้าสิบค่ะ
äh, die St Straße nicht richtig gut war.
ผ้าฝ้าย แท้
Und die war mal richtig klasse.
มันมีตัวเล็กกว่านี้ไหม
อ่า เล็กมีเบอร์ L เขาเอาแล้วบอก มีแต่
เบอร์ L น่ะ
เอ็กซ์ แอล บอกนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
Halb zwölf
เบอร์ L ไม่ได้ซื้อไปฝากเมีย
เดี๋ยวนะ โอ
Dann haben wir um halb eins hundert Kilometer auf der Uhr.
้นี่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 ตรง นี้
เนี่ยตัวนี้หน่อยนะ
นี่ตัวเล็กๆนี่
Dann können wir den Rest ausrollen.
ตัวนี้ค่ะ
Steil.
นี่ไงเบอร์ M
อันนี้จะเป็นเบอร์ L นะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวนะ <laughs> ร้อยห้าสิบ อืม เบอร์ L หน้าอกสี่สิบ
นี่มันผู้ชายเนาะ
Ja.
ตัวนู่น พอดีเลยตัวนั้นอะบอกให้เขาหน่อย ไซส์
Ja.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Also, weiter. Kein Shopping jetzt.
อันนี้จะเป็นของผู้ชาย <laughs> อันนี้จะเป็นของผู้ชาย ทำไมไม่ซื้อกางเกงน่ะ ให้เขาแบบหุ่นน่ะ ตัวเล็กๆน่ะ มันมีตัวเล็กอยู่ไหน ข้างหน้าน่ะ ไปดูในหุ่น ผ้าฝ้ายแท้เด้อ
Ist das sowas Ähnliches wie das? Nein.
แฟนผมมันตัวนิดเดียว
เบอร์ <laughs> เบอร์ L
ตัวแค่นี้
โอ้เบอร์ L มันหมดแล้ว
Ja, wenn man so fährt,
มันก็ต้องได้ผ้าไหมแล้วนี่สามร้อยนี่ ผ้าไหมนี่มีเบอร์ M เบอร์ L มีหมด ก็สามร้อยแต่ก่อนขายห้าร้อยผ้าไหม ผ้าไหมผู้ไทยนะคะ เบอร์เล็กก็มีอันนี้ นี่ตัวเล็ก
อืมมันใส่หรอก
เบาะ
มันจะเป็นสีขาวให้นะ
สีขาว ถ้าผ้าขาวม้าเสื้อคลุมล่ะคะ
Mit der Steigung
เสื้อคลุมนี่มันใส่ได้หมด แล้วก็ตัวเล็กๆน่ะ เขาจะใส่กระโปรง เขาไม่ใส่เบาะกระโปรงนี่ แบบนี้
ไม่เคยเห็นนะ
<laughs> เพิ่นไม่ใส่ ผ้าถุงก็สองร้อยห้าสิบนี่ดิ
Höhenmeter
ผ้าถุงก็สวยเด้อนี่
hast du hundertdreißig Höhenmeter und hast ungefähr fünfzehn Kilometer hast du nochmal sechsundfünfzig Höhenmeter. Also in Summe zweihundertdreißig.
นะนี่ ผ้าถุงเอาไปไปไปเกาะเอง เพราะว่ามีตะขอแถมให้สองร้อยห้าสิบนี่ค่ะ ผ้าถุง
ก็เป็น นะครับชุดจักรยานนะครับที่
Die
ปั่นมาจาก
Dicke von mir
<laughs>
ปั่นมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับจุดหมายก็จะไป
สุดยอดนะคะ
อำเภอ
มาแล้วเหรอ
อำเภอสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จ
จะไปอำเภอสมเด็จ
ก็จะเป็นชุดของ C C the World
น่ารักมากเลยค่ะ แต่ ตัวสูง
C the World Go
<laughs> ป้าคำใสตัวเตี้ย
วิ่ง วิ่ง
<laughs> แต่อันนี้ตัวสูง
จักรวาลนะครับของ นานาชาตินะครับ ก็
ชมพู่ไปบ้านเจ้าแม่คุณ
ออกจากมุกก็จะมาจาก ถนนสายสองสองหนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ สองสองเก้าสอง
จ้า บ๊ายบาย
ก็ออกที่
โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ
ยานครับ
<laughs> ก็ไปแล้วนะคะ
จักรยานครับครับครับ
นักแข่งนักปั่นจักรยาน
ก็จะมาตามถนนนะครับถนนสาย
ไปแล้ว
สองสอง แปดเจ็ด แล้วก็จะไปออกที่
โอ้ได้แค่ห้านาทียังไม่ถึงแปดนาที
ถนนสองสองเก้าหนึ่ง นะครับก็จะเป็น
เดี๋ยวมีมาอีก
จ้าอบอุ่นนะคะ
สายเขาวง
นานๆจะได้เห็นครั้งหนึ่ง
ก็เป็น ชุดนะครับชุดสเกลหน้านะครับออกมาก่อนก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ็ดนะครับเจ็ด
หกเจ็ดนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ด
หกนะครับตอนนี้ก็
เจ็ดคันนะคะเจ็ดคันนั้นค่ะ
กำลังเดินทางออกไปนะครับ
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ก็ยังอีกชุดนะครับยังอีกชุด
อะไรวะ
อันนั้นชุดนะครับเป็น เป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
การ ปั่นจักรยานนะครับของ
หกนะคะ หกไปแล้ว คันที่เจ็ดยังยังไม่ไปนะคะ
C See the world is for the Lee นะครับ
มีเจ็ดคันนะคะ
คุณป้า
ครับอันนี้ก็
โอ้ขอบ
มีคนไทย
ใจมากๆเลยจ้า
อ่าขอบใจละลาย
ขอบใจ อ่าไปแล้วคันที่เจ็ดนะคะนำท้ายอาจจะเร็วกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนไปไกลแล้วก็จะไปทีหลัง
วันที่เจ็ดเป็นไกด์
อ๋อ อุ้ย เก่งขนาดเลย
เป็นไกด์เป็นไกด์ไทย
อ่า สต็อปไว้ก่อน
อันนี้
ให้เด็กยากไร้
ให้แก่นะครับเด็กยากไร้นะครับ
มูลนิ มูลนิธิ อ่า ปั่นจักรยานมูลนิธิ
มูลนิธินะครับ
มูลนิธิสุพรรณนิมิตรประเทศไทย
เด็ก ยากไร้
นะครับมูลนิธิสุพรรณนิมิตประเทศไทยนะ
อ่า อะไรนะ สุ
สุพรรณนิมิตร
ครับ
สุพรรณนิมิตรนะคะ
ก็
ก็โอ้โหสุดยอดเนาะ
การปั่นจักรยานนะครับ
แต่ใจดีมากนะคะป้าคำใสเคยพบก็เพิ่งพบเดี๋ยวนี้แหละ
เพื่อการกุศล
ใจดีมีน้ำใจต่อ
ตอนนี้ก็ยังอีกนะครับยังอีก
ทุกๆคนนะคะ
ยังตามมานะครับตามมาเรื่อยๆ
กำลังจะตามมาเดี๋ยว ขอต่ออีกหน่อยนะคะ ขอต่ออีกหนึ่งนาที เพราะว่ายัง ยังไม่ถึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
จ้า ก็ อ่ามาอีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม เนาะ สามท่านนะคะ ก็ ป้าคำใสก็ดีใจนะคะนะตั้งนานแล้วยังไม่เห็นนักปั่นจักรยาน ก็เพิ่งมาเห็นวันนี้ล่ะค่ะ เนาะ ก็ <laughs> ดีใจมากนะคะ ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ